ก็สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมาแนะนำโปรแกรมอยู่ตัวหนึ่งนะครับ ชื่อว่า PlantUML ซึ่ง PlantUML นะครับเนื้อหาก็จะค่อนข้างเยอะนิดนึง เพราะฉะนั้นเราก็จะแบ่งเป็น สาม ตอนด้วยกัน ในตอนที่หนึ่งเนี่ยจะแนะนำนะครับโดยทั่วๆไป เพราะฉะนั้นใครที่ ดูแล้วนะครับน่าสนใจนะครับ ก็จะมีตอนที่ สอง และก็ตอนที่ สาม ซึ่งตอนที่สองนี่ก็จะเป็นแนะนำ การใช้ PlantUML ร่วมกับ Editor ยอดนิยมนะครับอย่าง Visual Studio Code นะครับ แล้วก็ตอนที่ สาม เราจะสามารถดาวน์โหลด PlantUML นะครับมาติดตั้งที่บนเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราเองนะครับ แล้วเราก็กำหนดให้ เขาเฝ้ามอง directory นะครับ หรือว่าโฟลเดอร์ที่เราจะเก็บงาน งั้นเมื่อเรามีการอัปเดต Source Code เนี่ยเขาก็จะ render diagram ให้โดยอัตโนมัตินะครับอันนี้ถ้าฟังดูแล้วน่าสนใจนะ เราก็มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ทีนี้ เพื่อ ให้เข้าใจตรงกันก่อนนะครับ เราก็จะมาดูว่า PlantUML มันคืออะไรนะครับ จริงๆแล้ว PlantUML เนี่ยมันจะเป็นแอปนะครับที่ถูกสร้างขึ้นมาโดยอาศัยความร่วมมือระหว่างแอปหลายตัวด้วยกันนะครับ แต่โดยหลักแล้วเนี่ยเขาจะทำหน้าที่นะครับวาด UML diagram วาดขึ้นจากภาษานะครับที่เรา อ่านแล้วเข้าใจง่ายนะครับ แล้วก็ ทีนี้หลายคนบอกว่าเออมันก็ดีเนาะถ้าเกิดเป็น วาดเป็นภาษา UML ได้เนี่ยมันน่าจะ generate code นะครับที่เป็นภาษา Object Oriented ได้ง่ายๆ ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่า PlantUML เนี่ยตอนนี้นะครับมันยังเหมาะแค่ใช้สำหรับการวาด ไดอะแกรมที่เป็น UML นะถ้าเกิดเป็น Case ทู นะครับหรือว่าเป็น Computer Aid Software Engineering ที่สามารถสร้างโค้ดได้เนี่ย อันนั้นก็ต้องไปใช้ตัวอื่นนะครับ ตัว PlantUML เนี่ย ยังไม่สามารถนะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่า PlantUML เนี่ยมัน เหมาะกับงานประเภทไหนนะครับ หลายๆคนเนี่ยอาจจะเคยใช้โปรแกรมตัวนี้นะครับ ยกตัวอย่างนะครับ เช่นโปรแกรม Visio นะครับ โปรแกรม Visio เนี่ยเขาก็จะเป็นโปรแกรมลักษณะเหมือนกับ วาดเป็นบล็อกไดอะแกรมนะครับ แล้วก็สามารถที่จะวาดเป็น ไดอะแกรมสำหรับ UML ก็ได้นะครับ เช่นในรูปแบบของ Class Diagram เนี่ย Visio นะครับ ก็จะสามารถมี template นะครับ ก็จะมี template มาให้ ที่เป็น UML ของ Class เนี่ย ก็ลากมาวางนะครับ แล้วก็ใช้ลูกศรเชื่อมต่อนะครับ ตรงนี้หลายคนก็บอกว่า ถนัดแบบนี้นะครับ มันก็ง่ายนะ แต่ทีนี้สำหรับคนที่จำเป็นจะต้องเพิ่มเติมนะครับ ต้องเพิ่มหรือลดคลาส บ่อยๆนะครับ หมายถึงว่าเป็นงานในช่วงที่เรา กำลังทำความเข้าใจกับ User นะครับ หรือว่ากำลัง คุยอยู่กับทีมงานเนี่ย ถ้าเราลาก Visio เนี่ยจะดูเป็นอะไรที่ จะเป็นงานที่ทรหดนิดหนึ่งนะครับ มันก็จะมีการเขียนไดอะแกรมอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็คือแทนที่เราจะลากบล็อกมาวาง แล้วก็ลากสายเชื่อมต่อนะครับ เราสามารถที่จะเขียนบรรยายนะครับ เป็นโค้ดง่ายๆ แล้วก็ให้ ตัวซอฟต์แวร์เนี่ยมันช่วยแปลงจากโค้ดเนี่ยเป็นรูปภาพให้เราเองนะครับยกตัวอย่างนะ เดี๋ยวมาดูกันก่อนนะครับ เพื่อที่จะเป็น motivation นะ หลายคนถ้าดูแล้วชอบใจนะครับ ก็อาจจะหันมาใช้ PlantUML นะครับ แต่อย่างที่บอกแหละว่า PlantUML เนี่ยมัน แค่วาดภาพนะครับ มันไม่ได้ช่วยเขียนโค้ด ทีนี้มาดูนะครับว่ามันทำอะไรได้บ้างเนาะ อันแรกเลยนะครับ ยกตัวอย่างเป็น class diagram อย่าง คนที่เรียน Object Oriented มาก็จะรู้ว่าการวาด class diagram เนี่ย ก็จะมีความสัมพันธ์ระหว่างคลาสในหลายรูปแบบนะครับ เช่น รูปนี้นะครับ ลูกศรสามเหลี่ยมนี่ก็จะเป็นการสืบทอดคลาสหรือว่า inheritance นะครับ ก็เขียนได้โดยการใช้เครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าตรงนี้ร่วมกับขีดตั้ง นะครับ ถ้าเราดูในรูปแบบของตัวหนังสือก็รู้แล้วนะครับว่ามันคล้ายๆกับรูปสามเหลี่ยม งั้นตรงนี้ก็จะเป็น syntax นะครับที่จะทำให้ PlantUML เนี่ยเขาเอาไป render เป็นสามเหลี่ยมแล้วเราก็ต้องอาศัยการจำนิดหนึ่งนะครับ เราก็อาจจะเก็บเป็น โพยไว้ก็ได้ สร้างโพยไว้ว่า ถ้าอยากจะให้เป็น inheritance นะครับ หน้าตาแบบนี้ ถ้าอยากเป็น composition นะครับ ก็เป็น diamond ทึบ เป็น aggregation นะครับ หรือ เป็นการสร้างคลาสที่ มีการสืบทอดนะครับ หรือว่าการ สร้าง Object เนี่ยเราก็ใช้เป็นเส้นประนะครับ หรือวาดเป็น association ระหว่างคลาสนะครับ เราก็ใช้เป็นเส้นตรงธรรมดาพวกนี้นะครับ ก็จะเป็น เขาเรียกว่า format มาตรฐานนะครับ ซึ่งสามารถสร้างเป็น class diagram ได้นะครับ ทีนี้ก็จะรู้เองนะ ถ้าเกิดเราใช้สัญลักษณ์แบบนี้เนี่ยร่วมกับข้อความ เขาก็จะเอาข้อความตรงนี้ไปตั้งเป็นชื่อคลาสให้เลยเห็นไหมครับ จริงๆมีคลาสมี interface มีอะไรอีกเยอะเนาะ อันนี้เป็นตัวอย่างเฉยๆนะครับ เป็นตัวอย่างเบื้องต้นก่อนนะ ต่อมานะครับ มันก็จะมีไดอะแกรมอีกตัวหนึ่งที่เรียกว่า sequence diagram sequence diagram เนี่ยมันก็จะเป็นไดอะแกรมที่ใช้อธิบายลำดับการทำงาน นะครับลำดับการทำงานก็คือเป็นการโต้ตอบระหว่าง object หรือวัตถุหรือคลาสต่างๆนะครับ ที่อยู่ในระบบเนี่ย ก็จะมีรูปแบบหลากหลายนะ เช่นมี actor นะครับ boundary control entity database collection หรือ queue นะครับ แล้วก็จะมีเส้น timeline หรือเส้นเวลานะครับ แล้วก็เส้นของ activity นะครับ หรือว่าเป็น method เป็น event เป็น message พวกนี้นะครับ ก็สามารถที่จะเขียนได้นะครับ ก็มี format ให้เขียนนะครับ อันนี้ก็เป็น sequence diagram นะครับ diagram ถัดไป ก็จะเป็น use case diagram นี่หลายคนก็อาจจะคุ้นเคยนะครับ เวลาเราวาด scenario ของ user นะครับที่เขาเล่าเรามาเนี่ยว่า เช่น ถ้าเราเข้าไปในสารระบบของ restaurant นะครับ หรือว่าเป็นอะไรนะภัตตาคารนะครับ เราสั่งเราจะทำอะไรได้บ้าง เช่น เราจะออเดอร์ เราจะทานอาหาร เราจะจ่ายเงิน เราจะ สั่งเครื่องดื่มมาดื่มนะครับ หรือหรือเป็น ผู้จัดการเป็นเชฟนะครับ จะทำอะไรกับระบบตรงนี้ได้บ้าง มันก็จะมี รูปแบบการเขียน use case diagram ที่หลากหลายให้เราเลือกใช้นะครับ รวมทั้งสามารถวาด user หรือ actor นะครับ ในรูปแบบหน้าตาต่างๆ ได้อีกด้วยนะครับ ถัดไปนะครับก็จะเป็น state diagram นะ state diagram ก็จะเป็น diagram ที่บอกเล่า เรื่องราวของการทำงานภายใน method นะครับ ที่เราคิดว่า มันค่อนข้างจะซับซ้อนนะอธิบายไปแล้วโปรแกรมเมอร์อาจจะเข้าใจได้ยากนะครับ หรือว่าสิ่งที่เรา get idea มาจาก customer เนี่ยเป็นเรื่องที่ทำความเข้าใจยากนิดนึง เราก็จะใช้ state ตัวนี้นะครับ เป็นตัวบอกบอกเล่าเรื่องราว นะครับ PlantUML ก็ support การเขียน state diagram เหมือนกันนะครับ diagram ถัดไปนะครับก็คือเป็น component ตรงนี้สำหรับคนที่วางระบบ ก็จะคุ้นเคยนะครับว่า component ต่างๆนะครับ อาจจะเป็นคนที่วางระบบในเชิงของฮาร์ดแวร์หรือเป็น System Integrator นะครับ ก็จะ ต้องใช้ Component Diagram ในการทำความเข้าใจระบบนะครับ ซึ่ง มันก็จะมี Component ทั้งที่อยู่ในเครื่องเดียวกัน หรืออยู่คนละเครื่องนะครับนี่ก็จะสามารถแบ่งเป็น แพ็กเกจหรือเป็นโดเมนได้นะครับ ถัดไปนะครับก็เป็น Deployment Diagram จะเห็นได้ว่ามี รูปแบบนะครับของ วัตถุแล้วก็ แพ็กเกจหรือ location ต่างๆ ที่หลากหลายมากขึ้นนะครับ ให้เราเลือกใช้ มันก็จะมีคำ keyword นะครับ ที่จะบอกว่า สิ่งที่เรากำลังวาดเนี่ยมันจะเป็นแบบไหนนะครับ เช่นบอก keyword ว่าเป็น actor เป็น agent เป็น artifact boundary เป็น class นะครับ ยาวเลยนะครับ ไปถึง use case อันนี้จะเป็น deployment diagram นะครับ ถัดไปนะครับก็จะเป็น timing อันนี้ จริงๆใน UML ที่เป็น timing นี่อาจจะ ไม่ไม่ได้ลงลึกขนาด timing นะครับ แต่ว่า PlantUML เนี่ยเขาสามารถที่จะวาด timing ได้ด้วยนะครับ อย่างในบางงานนะครับที่ต้องการซีเรียสเรื่องของเวลา เรื่องของอีเวนต์ต่างๆนะครับ ก็ใช้ timing diagram มาช่วยได้ ถัดไปนะครับก็สามารถที่จะวาด network diagram นะครับ นะครับสามารถวาด network diagram ระบุถึง เขาเรียกอะไรนะ โซนต่างๆนะครับของ security ก็ได้ แล้วก็ ตัวนี้นะครับเป็นเพื่อนนะไม่ได้อยู่ใน UML โดยตรงนะครับ แต่เป็นพวกพวกกันนะครับของไดอะแกรมเป็นลักษณะ wireframe นะครับ ก็จะเป็น อีกตัวหนึ่งนะ มันจะเป็น แอปที่เรียกว่า Salt นะครับ ก็จะเป็นมิตรสหายของ UML นะครับ ตัวนี้เราใช้มาช่วยในการดีไซน์ User Interface นะครับของระบบ ซึ่งก็ไหนๆก็ใช้ ลักษณะของการสร้างเป็น description language แล้วก็ ใช้ให้มันยาวไปเลยนะครับ สามารถเขียน wireframe ของ user interface ก็ได้นะครับ แล้วก็มีอะไรอีก มี Archimate diagram นะครับ มันคล้ายๆกับ ไดอะแกรมของสถาปัตยกรรมนะครับ มีอะไรอีก มี Gantt Gantt diagram หรือ Gantt chart นะครับ นี่ ไทม์ไลน์ในการทำงานนะครับ มี task มี activity ต่างๆ เขียนเป็นลักษณะของ Gantt chart นะครับ สามารถที่จะโยงระหว่าง task ต่างๆ ได้นะครับ แล้วก็นี่นะครับ อีกตัวหนึ่ง เลิศเลยนะครับ ก็คือ mind map เราก็สามารถที่จะเขียน mind map ขึ้นมาใน PlantUML ก็ได้นะครับ นั้นหลายคนที่คิดจะวางแผนงานนะครับ มี โปรแกรม mind map หลายตัวนะครับ มีทั้งแบบฟรี มีทั้งแบบทดลองใช้นะครับ ก็ลองลองศึกษาดูนะครับ ใช้บน PlantUML ก็ได้นะครับ แล้วก็มี Work Breakdown Structure นะครับ หรือว่า ดับเบิลยู บี เอส อันนี้ก็จะเป็นคล้ายๆกับ Organization Chart นะครับ ก็จะมี เรียกอะไรนะ รูปแบบการเขียนที่ง่ายๆนะครับ เป็นเป็น root กับเป็น tree ลงมานะครับ แล้วก็อันนี้นะครับ เจ๋งมากสำหรับคนที่ จะทำ document นะครับทำเอกสารเกี่ยวกับ สมการคณิตศาสตร์นะครับ ก็สามารถที่จะใช้ PlantUML นะครับช่วย ช่วยทำในเรื่องของคณิตศาสตร์ก็ได้นะครับเป็นสมการ เห็นไหมมี integrate มีสมการยกกำลังเศษส่วน ลิมิตนะครับ probability พวกนี้ได้หมดนะครับ นี่ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับเอาแนะนำเร็วๆ เพราะว่า เดี๋ยวเวลาตอนที่ไป สู่ภาคปฏิบัติหรือทดลองใช้เนี่ย จะได้ลองไป ทำนะครับทำด้วยตัวเอง ซึ่งจะมีเว็บไซต์นะครับที่แนะนำนะครับก็จะมีอยู่ สาม แหล่งด้วยกันนะครับ อันแรกเป็นเว็บไซต์ของ PlantUML นะครับ เข้าไปที่ตัวนี้นะครับ plantuml dot com นะครับ ส่วนถ้าเราอยากจะทดลองเขียนนะครับ ทดลองเขียนบนออนไลน์นะครับ เขียนผ่านหน้าเว็บเนี่ย ก็จะไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท plantuml dot com นะครับ slash plantuml ส่วนถ้าใครที่ อยากจะร่วมพัฒนานะครับ หรือว่าอยากจะเรียนรู้ หาวิธีการนะครับ ว่าเขาทำ ไดอะแกรมออกมาได้ยังไงเนี่ยนะครับ ก็ไปดู Source Code ได้นะครับ ซึ่งอยู่บน GitHub นั่นเองนะครับ อันนี้ก็จบใน ตอนที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันตอนที่สองนะครับ ตอนที่สองนี้จะเป็นการแนะนำ วิธีการนะครับ ผนวก PlantUML เนี่ย ลงไปบน Editor ยอดนิยมนะครับ นั่นก็คือ Visual Studio Code นะครับ ในคลิปนี้นะครับก็ต้องจบแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ